ถ้าฉันรู้สึกนี้ฉันจะคิดถึงเธอ ฉันก็จะไม่เผลอทำเรื่องที่เธอต้องอาย ให้เธอต้องแอบน้อยใจ สิ่งที่เธอรอ ฉันเฝ้ารอ เราก็คิดเหมือนกัน เรารักกัน รู้ใช่ไหม แค่ในวันนั้นฉันมองตาเธอก็คงได้เจอความจริง คนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อฉันคือใคร ต่างคนต่างรู้สึกต่างคนต่างเข้าใจ ไม่รู้ใครเริ่มก่อนกัน
และในวันนี้ฉันรู้แค่เพียงว่าใจต้องการมีเธอ คนที่เติมเป็นเธอที่จริงไม่เคยไกลกัน อยากให้เธอได้ฟัง คำที่สำคัญจากนี้จะนานเท่านาน ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันเป็นไปหรือเปล่า ฉันแค่รู้ว่าเหงาทุกคราวที่เธอไม่อยู่ รักเธอเมื่อไหรไม่รู้
สิ่งที่เธอเฝ้ารอ ฉันเฝ้ารอ เราก็คิดเหมือนกัน
เรารักกัน รู้ใช่ไหม
แค่ในวันนั้นฉันมองตาเธอก็คงได้เจอความจริง คนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อฉันคือใคร ต่างคนต่างรู้สึกต่างคนต่างเข้าใจ ไม่รู้ใครเริ่มก่อนกัน
และในวันนี้ฉันรู้แค่เพียงว่าใจต้องการมีเธอ คนที่เติมเป็นเธอที่จริงไม่เคยไกลกัน อยากให้เธอได้ฟัง คำที่สำคัญจากนี้จะนานเท่านาน
แค่ในวันนั้นฉันมองตาเธอก็คงได้เจอความจริง คนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อฉันคือใคร ต่างคนต่างรู้สึกต่างคนต่างเข้าใจ ไม่รู้ใครเริ่มก่อนกัน
และในวันนี้ฉันรู้แค่เพียงว่าใจต้องการมีเธอ คนที่เติมเป็นเธอที่จริงไม่เคยไกลกัน อยากให้เธอได้ฟัง คำที่สำคัญจากนี้จะนานเท่านาน รัก เธ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกันข้างล่างดีกว่า
อ่า
ทำไมครับอาการเป็นยังไง
อ๋อไม่เคยรู้สึกดีขนาดนี้มาก่อนที่ได้เหยียบพื้นดิน
มานี่มา มานี่มา มานี่
นะรอรอเราสองคนแป๊บหนึ่งนะเรือมันใหญ่มันต้อง เดินไปนิดหนึ่ง
โอ้
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับขอเสียงด้วยครับ Impact Arena
ซึ่งจะบอกว่าเพลงที่เราได้ร้องไปเนี่ยชื่อเพลงว่าแค่ในวันนั้นหรือว่า Truth in the Eyes นะครับ
ครับผมซึ่งเป็นเพลงล่าไม่ใช่ล่าสุดละแต่เป็นเพลงใหม่จากซีรีส์ที่มีใครบางคนก็อาจจะเคยดูกันบ้างไม่เคยดูกันบ้างชื่อว่า วี อาร์ คือเรารักกันครับ
ไหนไหนมีใครเคยดูบ้างขอเสียงหน่อยได้ไหม ใช่ครับแล้วที่สำคัญเราก็ร้องเพลงนี้เป็นที่แรกด้วย
ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยแบบอยากจะเอาไปร้องในไลฟ์ในหลายๆที่มากเลยแต่ว่าไม่ได้เราต้องเก็บไว้สำหรับเวทีใหญ่ที่นี่แห่งแรก
นี่ใช่ ใช่โห ทุกคนรู้ไหมครับว่าเนี่ยมองจากตรงเนี้ยสวยมากๆเลย คนมาให้กำลังใจเยอะมากๆวันนี้
อ่ะแต่ในเมื่อเราเป็นคู่ที่สามเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าขอเช็ค energy ก่อนแล้วกันออมกันหรือยัง ไหนไล่จากล่างขึ้นบนนะชั้นหนึ่งออมยัง ชั้นสองออมยัง และชั้นสามล่ะเอ้า เราทั้งหมดล่ะออมหรือยัง
เอาตรงนะ ผมรู้เลยว่าเนี่ยคนทุกคนคาดหวังว่าเราจะต้องเต้นแน่นอน
เอ้าอยู่แล้วปะวะก็คุณมันสาย
ใช่ไหม
main dance อยู่แล้ว
ก็ใช่แต่ว่าคือจริงๆแล้วอะอย่างปีที่แล้วอะเราโชว์เพลงขอใจแลกเบอร์โทร
อ่าฮะก็
อ่าฮะใช่ ซึ่งมันจะมีความแดนโจโจอ่าใช่อ่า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 เออ
ว่า
ซึ่ง ยังไงครับคุณภูวิน
ปีนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราอยากจะมา
อีก way ดีกว่า เราลองเปลี่ยน way ดีกว่า อาจจะเพิ่มแบบความสนุกขึ้นนิดนึง
อ่า
เพิ่มความหวานขึ้นนิดนึง
นิดนึง
อ่า
ซึ่งจะบอกว่าโชว์ต่อไปเนี่ยพวกเราสองคนก็ได้คุยกันมาสักพักแล้วแหละว่าเออแบบเชื่อว่าเนี่ยเหมาะกับพวกเราสองคนมาก
ใช่ ซึ่งผมก็เลยแบบเฮ้ยนึกย้อนไปได้อย่างหนึ่งว่า
ๆยังไงฮะ
มันมีช่วงประมาณปีสองปีก่อนมันจะมีเทรนด์
ครับผม
TikTok อยู่อันหนึ่ง
อ่าฮะ
ไม่รู้คุณรู้จักเปล่าแล้วไม่รู้คนดูรู้จักป่ะนะ แต่ว่าถ้าใครรู้จักอุบไว้ก่อนนะ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเริ่มด้วยอารมณ์ประมาณว่าอ่ะสวัสดีครับ ผมชื่อจุดๆ
อ่า
ๆผมได้แอบชอบคนคนนี้มา หลายปีแล้วเหมือนกัน
ครับผม
แล้วมันจะมีเพลงประกอบ TikTok อยู่
อ่าฮะ
ซึ่งเพลงนั้นชื่อเผลอไปครับ
ครับผมเพลงอะไรนะเอ๊ะ
ได้ขอเสียงสนุกไปด้วยกันหน่อยเซ่
เราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้าในคืนที่เหน็บหนาวคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร เย็นมือคล้ายๆมันสั่นมองเธอแล้วใจยังหวั่นกอดสักทีได้ไหมแต่ก็คงใจไว้ความจริงฉันคงไม่กล้าปล่อยมันผ่านพ้นไป No และช่วงเวลาไม่รู้อะไรที่มากดดันให้ฉันได้เฉลยในใจไม่กล้าจะเอ่ยแต่ฉันได้พูดไปอย่างนั้น ว่าฉันนั้นรักเธอก็ปากมันเผลอไปในเวลาที่สองเราอ่อนไหวตัดสินใจพูดคำว่ารัก แต่ฉันไม่รู้ตัวได้แต่ยอมรับมันเก็บคำบางคำซ่อนไว้ว่าใจฉันนั้นรักเธอ ฉันเผลอออกไป ต่อให้มองเธอเท่าไรก็เพื่อคุยกันนั้นเราเป็นเพื่อนก่อนสักทีได้ไหมแต่ต้องคงใจไว้เอาจริงๆฉันคงไม่กล้าปล่อยให้มันผ่านพ้นไป No และช่วงเวลาไม่รู้อะไรที่มากดดันให้ฉันได้เฉลยในใจไม่กล้าจะเอ่ยฉันไม่พูดไปอย่างนั้น ว่าฉันนั้นรักเธอแต่ปากมันเผลอไปในเวลาที่สองเราอ่อนไหว
ตัดสินใจพูดคำว่ารัก ให้ฉันไม่รู้ตัวให้ตายอมรับมัน คำคำซ่อนไว้หัวใจฉันนั้นรักเธอ ฉันเผลอออกมา เพราะฉันนั้นรักเธอทั้งหมดทั้งหัวใจ เพียงเธอลองฉันพร้อมจะเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนหัวใจด้วยคำว่ารัก และฉันก็รู้ตัวหากเธอยอมรับมันเป็นวันดีๆที่มีให้แก่กันเพราะรักเธอ และฉันก็เผลออีกครั้ง ฉันรักเธอ ฉันเผลอออกไป